Hollywood Game Night Thailand
สนุกกันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์นะครับหกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม แห่งนี้นะครับอ่ะก่อนที่เราจะแข่งขันเกมต่อไป วันนี้เรามีแรปเปอร์มาถึง สอง คนด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เป้แล้วก็ดีเจเชาเชา
ครับ
วันแห่งความรักแบบนี้มันต้องมาลองโชว์แรปหน่อยฮะว่าถ้า battle
เอา
เกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์
โอ้อยู่ดีก็ได้แรปเลยเฉยเลย <laughs> เยี่ยมเลยรายการ
เดี๋ยวเรามี tempo ไว้ให้
เออสุดยอดเลยตรงนี้
เราจะแรปเป็นจังหวะสามช่า
เอาให้พอ
ความรักของผมมันไม่ได้เก็บไว้ในหัวใจความรักของผมมันอยู่ที่คุณนี่ไงความรักของผมมันมีให้คุณตลอดไปไม่จำเป็นต้องมีหรอกวาเลนไทน์ไม่จำเป็นหรอกวาเลนไทน์ไม่จำเป็นหรอกวาเลนไทน์เพราะผมรักคุณรักคุณตลอดไปไม่ว่าจะปีนี้หรือว่าจะปีไหนมันจะเป็นนี้ผมมันจะตลอดไป พี่ พี่ชาละว่าไงพี่ชาละว่าไง
เหนือสุดใต้สุดพี่ก็ลุยมาหมดแล้วจนถึงที่สุดใครที่อยากจะกิ๊กโอเคไม่มีสะดุดอยากจะหยุดโกเฮดไม่คิดจะหยุดไกลหรือใกล้แค่ไหนถูกใจก็ยิงสลุดมือในกางเกงเป็นนักเลงแต่ไม่ได้เป็นนักรักเว้นยืนอยู่เกมรักเห็นสาวก็เริ่มจะผูกมัดผมไม่อยากจะถูกมัดอีฟอยู่วันนบ็อกผมไม่คิดว่าครับความเป็นชายก็คือวันสำคัญแต่มันไม่คงไม่สำคัญเพราะเรากันตั้งแต่ลอยกระทง
โอเค โอ้โหความสามารถล้นเหลือจริงๆอยู่ดีก็ขึ้นเพลงใหม่มาเลยอ่ะ
ผมละงงตาตาลอยเลยตาลอยเลย
ตอนนี้ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับทุกแพลตฟอร์มนะ
สุดยอดเลย ไม่ต้องไปดาวน์โหลดเราฟังตรงนี้แหละครับ
แล้วแล้วแล้วลบมันทิ้งไปเลย
เราลบมันทิ้งไปเลยแต่อันนี้คุณต้องแม่นเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเพลงจะเป็นอย่างไรไปกันแล้วครับเกมต่อไปครับเพลงฮิตผิดเนื้อ วิธีการคือผมจะเชิญมาสองท่านมา battle กันตรงนี้
ครับ
ยืนหันหน้าออกวงของเราจะเล่นให้เพลงเพลงนี้ร้องถูกๆไปเรื่อยๆแล้วก็มาถึงช่วงที่จะร้องผิด ตอนที่รู้ว่าร้องผิดปุ๊บกดกดรัวไว้พอไหม
ครับ
เตรียมตัวให้ดีครับคู่แรกครับคุณเป้กับคุณออยเลย
แน่เจอกระต่ายขูดเข่าหน่อย จบแน่เป้
พร้อมแล้วดนตรีมา
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้เธอไม่ได้มาลองน้องก็เต็มใจจะรักกัน
ว้าว พี่ไม่ได้มาหลอกน้ำตกใส่โยกน้อยอยู่เหมือนกัน
อ่าเป็นได้ เนื้อที่ถูกต้องร้องว่า
พี่ไม่ได้มาหลอก รักของเรายังคงอยู่แสนนาน
ใช่ไหมกรรมการ ยังไม่ได้คุณพูดคุณร้องได้
มาได้ออยเสียบฉายแสง
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
จะคงอยู่แสนนานใช่ไหม
จะคงเป็นไง
ถูกต้อง
เป็นไง
จะเฉยๆยังคงไม่ได้จะเอาทุกคำโอเค ต่อไปครับคุณการคุณพลอยเชิญ
เอาละเอาละเอาละ
ไม่ไม่น่าได้เลยเมื่อกี้ยังไม่รู้เลย
อันนี้ง่ายมาก
ครับ
เป็นเพลงที่อยู่ในใจพวกคุณอย่างแน่นอนพร้อมแล้วมา
ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไป ให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลยอย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันงวดนี้ไปขอเลขที่ต้นไทร
อ่าโอเคโชคดีไปพลอย
พ่อหนูเสียวๆอยู่ว่าจะผิด
คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้อย่างฉัน ไม่ควรได้รับความรักจากใคร
เออ
ไม่ควรได้รับความรักจากใครใช่ไหมกรรมการ โอ้โห ดีใจด้วยดีใจด้วยอ๋อ
จะบอกจะบอกความจริงให้คือเขาร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้เหรอ
ร้องไม่ได้
อยู่ฝั่งนี้
โชคดีไปนะ
โชคดีไป โอเคคู่ต่อไปครับคุณว่านคุณเต้ครับเจอกันเอาแล้วคู่นี้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันอย่างแน่นอนสำหรับเพลงเพลงนี้ครับขอให้พี่การช่วยร้องให้หน่อยครับเออ อ่า เอาร้องแบบเนื้อผิดด้วยนะเนื้อผิดด้วยนะดูซิว่าเนื้อถูกเป็นไง
ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะคนค่ายเดียวกัน
เออพร้อมเพลงมา
เปลี่ยนไปเป็นเธอ รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีกแล้ว เพื่อนที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่ง จะเก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ซื้อระกำมาดันใบเตยลาไหม
ได้แล้วครับพี่เต้
เต้ไป
ต้องใช้เสียงพี่การด้วยนะ
ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป
ใช่ไหม
จริงดิ
ถูกต้องเอาคะแนนไป คู่ต่อไปครับคุณวิปครีมกับเชาเชา ดนตรีของพวกคุณ คือเพลงเพลงนี้ครับ
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเป่า ต้มเลือดหมูฉันไม่เอาเครื่องใน
อ้าว ว่าไปครับพี่พิม ต้มเลือดหมู
ถล่มทลายพลิก พลิกล็อกกันอย่างนี้ฉัน หนูไม่รู้อะพี่
ร้อง
แต่หนูกดไว้ก่อน
มันบอกแล้วว่าต้มเลือดหมูมันเข้ามาเกี่ยวข้องในสมองของเราแล้วนึกไม่ออกแล้วไอ้นั่นรอแล้ว
ยิ้มแล้ว
หมดเวลา คุณเชาเชาเนื้อที่ถูกต้องร้องไงครับ
จะให้ฉันเอาคืนที่ใคร
จะให้ฉันเอาคืนที่ใคร
เดินเอาคืนดิค่ะพี่
ยังไม่ใช่ยังขาดอยู่ยังขาดอยู่คุณร้องได้เปล่า
จะเอาจะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
เออจะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใครใช่ไหม โอ้ ต่อจากนี้ไปเราจับคู่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วหัวหน้าทีมเลือกตัวจี๊ดมาปะทะกันคุณส่งใครมาอีกฝั่งหนึ่งส่งอีกตัวหนึ่งมาชนกันฝั่งนี้ครับคุณออยคุณส่งใครก่อนเลยครับ
ครับ
ไอเต้ปะ
โอ้โหส่งตัวเองไม่ได้เหรอ
ส่งตัวเองไม่ได้หัวหน้าทีมห้ามเล่น
โอเค
ไปไปเต้ไป
แล้วตอนนี้ต้องส่งได้พี่เต
มามามาผมผมผม
พี่เตออกมาแล้วฝั่งนี้ส่งใครครับปะทะพี่เต
พี่การ
เอาไป
เอาไม่
เว้นดิพี่การ
เอาพี่การค่ะ
พี่การพี่การพี่การอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไปเยี่ยมกันอ่ะ เพลงของพวกคุณ คือเพลงเพลงนี้
มาเกมนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมที่ยอมตัดใจหากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไปส่วนตัวฉันพอเข้าใจ หลังฉันเป็นขี้กลา
ฉันมันแค่ทางผ่าน
ใช่ไหม ถูกต้อง อ่ะตัวจี๊ดคู่ต่อไปครับห้ามซ้ำเดิมฝั่งนี้ส่งใครครับเหลือคุณว่านกับคุณเป้
พี่ว่านก็ได้
พี่ว่าน เขาส่งพี่ว่านเราส่งใครออย
พี่เชาครับ
พี่เชาครับ
พี่เชา
ยี่ดู
มาไปยี่ไปยี่
มาเลย
เป็นเพลงที่เหมาะกับพวกคุณมาก
ครับ
เพลงผู้ชายล้วนๆยังไงก็ต้องได้ดนตรีมา
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ห้องน้ำเข้าไม่ได้เพราะส้วมตัน
ได้ครับคุณเชา
ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน
โอ้โห
ใช่ไหมเอ่ย ได้ จบเกมเรียบร้อยครับและคะแนนออกมายังสูสีอยู่เหมือนเดิมครับฉีกกันไม่เท่าไหร่จริงๆแล้วก็แค่ยี่สิบหกต่อยี่สิบเจ็ดเท่านั้นเองเฮ้ยเล่นมานี่แค่หนึ่งคะแนนตลอดเลยอะเพราะฉะนั้นเกมต่อไปต้องตัดสินแล้วครับว่าใครจะมีคะแนนสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตข้อละห้าคะแนนเลือกเกมนี้มาเลยครับไปไหนดีครับ
เกมนี้แพ้ไปก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเจอกันในเกมหน้าไปไหนดีคะบอกเลยว่าเรื่องสถานที่พี่ๆในทีมหนูเนี่ยเขาเป๊ะแน่นอนรู้หมดที่ไหนอะไรยังไงติดตามกันได้เลยนะคะ
ไปแล้วไปฝั่งที่ไหน
เออสุสาน
สุสานนี่ครับว่าสุสานครับ
แล้วปกติพี่ชอบไปที่ไหนฮะไปเที่ยวอะไรเที่ยวอะไร
เที่ยวเที่ยว
เออนั่นแหละนั่นแหละ
สุสานอุทยาน
ไม่ใช่
พัทยาพัทยาพัทยา
สุสานอะไรวะสุสาน
อะไรวะ